วันนี้คุณผู้ชมวันพ่อแห่งชาติ
ค่ะ
วันที่ 5 ธันวาไม่พูดถึงข่าวเรื่องวันพ่อแห่งชาติคงจะไม่ได้ค่ะพี่ก้อยเพราะว่าก็ถือว่าวันนี้เนาะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของคนไทยด้วยเป็นวันหยุดด้วยนะคะที่ทุกคนต่างรู้ดีว่าวันนี้คือวันพ่อแห่งชาติค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ท้องสนามหลวงกันเลยดีกว่าค่ะกับท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะกับภริยานั่นเองค่ะก็คือแพทย์หญิงภักพิไลทวีสินนะคะเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ
9 ค่ะคุณผู้ชมดูภาพนะอันนี้คือที่ท้องสนามหลวงค่ะแล้วก็วันพ่อแห่งชาติเนี่ยวันที่ 5 ธันวาก็จะมีองคมนตรีแล้วก็ภริยาประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกาและภริยาประธานวุฒิสภาประธานองค์กรรัฐตามรัฐธรรมนูญและภริยาคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสหน่วยงานในพระราชพระองค์เลขาธิการนายกรัฐมนตรีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างๆนานาเนี่ยเดินทางมาร่วมงานเนี่ยเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมดูจากภาพด้านบนนะคะเยอะมากเนาะแต่ท่านนายกกับภริยาเนี่ยเป็นประธานนะทีนี้ค่ะเมื่อท่านนายกและก็ภริยาเดินทางถึงประรำพิธีท้องสนามหลวงพระสงฆ์จำนวน10รูปเนี่ยขึ้นนั่งอาสน์นะคะนายกจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะคะของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็อาราธนาศีลพระสงฆ์ให้ศีลก็จบค่ะสวด พุทธมนต์จบนะคะคือจากนั้นไอ้ที่จริงๆเนี่ยเป็นพิธีเช้าคุณผู้ชม
ใช
เช้ามากๆเช้ามากๆเลยนะคะเพราะว่าก็เหมือนเราทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแหละคุณผู้ชมแต่ทีนี้ค่ะเวลาประมาณ
่
8:30 น.ท่านนายกแล้วก็ภริยาเนี่ยก็ได้เดินทางต่อไปเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั่นเองเนาะที่ เขตดุสิตกรุงเทพมหานครค่ะก็ไปวางพานพุ่มนะคะวันนี้คุณผู้ชมดูภาพได้เลยอันนี้ไปวางพานพุ่มนะคะเพราะว่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนจะยังไม่ได้เปิดนะอุทยานนี้เหมือนจะยังไม่ได้เปิดอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นตรง
ค่ะ
นางเลิ้งเก่าหรือเปล่า
อืม
วันนี้คุณผู้ชมค่ะวันนี้ไปสักการะได้ถึงเที่ยงคืนเปิดแล้วค่ะอันนี้อยู่ตรงนางเลิ้งน่าจะ สนามม้านางเลิ้งเก่าอ่ะคุณผู้ชมที่อยู่แถว
ค่ะ
ก่อนขึ้นทางด่วนอ่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่เราขึ้นทางด่วน ประมาณนั้นค่ะ
นี่นะคะก็อย่างที่เห็นค่ะมีท่านนายกรัฐมนตรีภริยานะคะแล้วก็มีประธานรัฐสภามีองคมนตรีนะคะแล้วก็ผู้นำประเทศนะคะหลากหลายตำแหน่งที่มาร่วมงานในวันนี้รวมไปถึงมีอีกหนึ่งท่านค่ะท่านอ้นวัชเรศวิวัชรวงศ์นะคะก็ได้มีการนำพานพุ่มมาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะคุณผู้ชม นี่เป็นภาพที่ทางด้านสื่อมวลชนเนี่ยได้มีการบันทึกเอาไว้ได้นะคะ
อืม
แล้วจากนั้นค่ะหลังจากที่ได้มีการนำพานพุ่มมาถวายราชสักการะนะคะ ก็ได้มีการถ่ายภาพแล้วก็ทักทายประชาชนที่มาร่วมงานค่ะ ก่อนจะเดินทางกลับพร้อมคณะนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะก็ได้เดินทางต่อนะคะไปที่วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร แขวงปทุมวัน ท่านอ้นพร้อมคณะเนี่ยเดินทางมาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์9รูปนะคะ อันนี้คือภาพบรรยากาศนะคะแล้วก็มีการถวายเงินสมทบทุนโรงพยาบาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลชุมชน สังกัดกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานปลัดกระทรวงค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ในพื้นที่ของเทศบาลอำเภอบ้านม่วงนะคะ ในพื้นที่ของสกลนครแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ในวันนี้เนี่ยวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็เป็นวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคมด้วยนั่นเองค่ะ ท่านอ้นเองก็ได้เข้ากราบสักการะพระอัฐินะคะ แล้วก็ได้มีการเดินเข้าไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งทางวัดปทุมวนารามเองก็ได้มีการมอบหนังสือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ ตอนจำพรรษาวัดปทุมวนาราม ราชวรวิหารกรุงเทพมหานครให้แก่ท่านอ้นนั่นเองค่ะท่านอ้นกล่าวนะคะ บอกว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยท่านก็ได้เดินทางไปถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็มาทำบุญที่วัดปทุมวนาราม เนื่องจากเป็นวัดที่มีความสำคัญกับครอบครัว แล้วก็มาทำบุญถวายนะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ขณะเดียวกันนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเป็นภาพบรรยากาศต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่วัดปทุมวนารามนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะ ที่มีคนสังเกตเห็นแล้วก็พูดคุยถึงเธอคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะคะ เธอก็ไปร่วมงานในวันนี้ที่พิธีท้องสนามหลวงเช่นเดียวกัน แต่พอสื่อมวลชนเจอเธอนะคะ ก็ได้ไปสอบถามถึงเรื่องอะไรล่ะคุณผู้ชม ไปสอบถามถึงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมนะคะ ก็ไปถามว่าเอ๊ยยังไงซอฟต์พาวเวอร์นะคะ แล้วก็ถามถึงเรื่องของอาการป่วยของคุณพ่อของเธอ ก็คือคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเธอเองเนี่ยก็ได้แต่ส่ายหน้า พร้อมกับโบกมือแล้วก็ส่ายนิ้วชี้นะคะ มาเชิงในปฏิเสธในการที่จะไม่ได้ตอบคำถามนั่นเองนะคะ อันนี้คือภาพบรรยากาศขอบคุณ The Reporter ด้วยนะคะสำหรับภาพนะคะ นี่คือช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ท้องสนามหลวงนั่นเองค่ะ
ก็เป็นภาพที่สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะก็มีผู้ใหญ่บ้านในบ้านในเมืองเนี่ยหลายท่านเนี่ยไปร่วมงานกันเยอะเลยทีเดียวสำหรับงานวันนี้ที่ท้องสนามหลวงนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราค่ะไปดูข่าวที่โคราช
ค่ะ ค่ะ
หรือนครราชสีมาเนี่ยดีกว่าค่ะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ วันพ่อแห่งชาติอีกเช่นกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าอิ่มเอมใจแล้วก็น่ายินดีมากเลยนะคะนี่คุณผู้ชมร้านพรศิลป์นะ ร้าน พรศิลป์คุณผู้ชมแต่ก่อนเนี่ยร้านเนี้ยเขาเป็นร้านถ่ายภาพ แล้วคุณวันธนีพัฒนพีระเดชอายุ67ปีเนี่ยที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยคุณผู้ชมเขาเป็นคนที่ชอบสะสมภาพถ่ายของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยมานานแล้วตั้งแต่อดีตแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเป็นร้านถ่ายภาพด้วยซึ่งภาพเนี่ยเขาบอกว่าเขาเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ได้สะสมภาพมานานหลายสิบปีทีนี้ค่ะเขาก็ได้เอาภาพมาโชว์ภาพเนี้ยคุณผู้ชมเขาบอกว่า ภาพเนี้ยเป็นในเมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่9ค่ะเสด็จเยือนพิมายพร้อมกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่3พฤศจิกายน 2498 ซึ่งถือว่าเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์สักครั้งสำคัญของชาวพิมายทุกคนเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยภาพนี้ที่เราเห็นกันนะคะเขาบอกว่าก็ล้ำลึกค่ะถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้เพราะเป็นภาพที่หาชมยากมากนำมาอัดกรอบเก็บไว้นานกว่า 40 ปีซึ่งเดิมค่ะนายคงภพพัฒนพีระเดชสามีของตนเองเนี่ยเปิดร้านถ่ายรูปและก็ได้สะสมภาพเก่าๆแล้วก็ภาพบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 รวมทั้งธนบัตรและก็เหรียญรุ่นเก่าเนี่ยจำนวนมากเลยนะคะต่อมาค่ะคุณผู้ชมก็ได้เลิกกิจการร้านถ่ายรูปไปก็มาทำเป็นร้านอาหารอย่างที่เราเห็นในภาพนะคะคุณสามีค่ะก็จึงได้นำภาพประวัติศาสตร์เหล่านั้นนะมาใส่กรอบติดไว้ภายในร้านกว่า 200 ภาพเลยนะเพื่อให้ประชาชนทั่วไปและก็ลูกค้าเนี่ยที่มานั่งรับประทานอาหารในร้านได้ชื่นชมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงห่วงใยราษฎรทั่วทั้งประเทศและทรงงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยซึ่งต่อมาสามีของตนได้เสียชีวิตจนตนนะคะก็เลยได้เก็บสะสมภาพเนี่ยกว่า 200 ภาพในบ้านเนี่ยไว้อย่างดีเลยค่ะพี่ก้อย
นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะทั้งที่กรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ปริมณฑลรวมไปถึงโคราชต่างจังหวัดนะคะที่เราประมวลข้อมูลต่างๆเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมนั่นเองนะคะ ดูข่าวจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะคะ